ทุกคนเนื้อแดงสวยมาก อันนี้คืออะไรครับเชฟ
เป็น Black Truffle สดครับ
Black Truffle สดเลยนะฮะอันนี้เขาแพงมากไหมฮะ
ใช่ครับ กิโลกรัมละ 90,000 กว่าบาทครับ
กิโลละ 90,000
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้คือเมนูอะไรครับเชฟ
เป็นชูโทโร่บินโจตันครับ
ยอดมากๆครับนี่ฮะอันนี้ที่ร้านขายเท่าไหร่ครับเชฟ
450 บาทครับ
450 บาทคำนี้คำเดียวนะฮะ
ครับผม
ว้าว Start Recording ครับวันนี้ผมก็ติดหรูนะครับอยู่กับที่ร้านโอมากาเสะนะครับทุกคนร้าน JAV Omakase นะฮะอยู่กับใครครับ
ฮาวเ
เนาะโอมากาเสะก็คือแบบตามใจเชฟนะครับว่าเชฟจะเอาอะไรมาให้ทานนะครับนี่ก็หัวละ 3999 เดี๋ยวท้ายคลิปสรุปราคาให้อีกทีนะครับแล้วจอดรถที่นี่นะ Park Avenue Home Office นะครับขึ้นรูปตรงนี้ นะครับ
แล้ว JAV คืออะไร
JAV คืออะไร ลองเปิด Google ดูเองดีกว่านะครับว่า JAV คืออะไรนะ เดินเข้าร้านแล้วนะครับเดินขึ้นไปชั้น2นะครับตอนนี้นะครับนี่นะครับเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่จะได้ทานในวันนี้นะครับรายการแรกจะเป็นปลาชิมาจินะครับผมเป็นตระกูลปลาหางเหลืองนะฮะส่วนรายการต่อมาจะเป็นมาไดนะครับเป็นปลากระพงแดงญี่ปุ่นนะฮะส่วนรายการนี้จะเป็นชิมาจินะครับผมอันนี้จะเป็นขาปูทาราบะครับอันนี้จะเป็นเชียวอิกะครับผมอันนี้จะเป็นชูโทโร่ครับแล้วก็เป็นอากามิครับเป็นทูน่า bluefin นะฮะจะเป็นเมฮิการีครับเป็นปลาตาเรืองแสง
มีรายการให้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็มีอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น Welcome Drink ค่ะ ชื่อเป็นพีชยูสึนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของน้ำยูสึ100%เพื่อความสดชื่นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นพีชอ่อนๆ
นะครับเป็นพีชโซดานะครับทุกคน welcome drink ของเรานะครับ
นะครับอันนี้เป็น appetizer ก่อนนะครับรายการแรกนะฮะ
ได้ฮะ
จะเป็นทาราบะโฮโรเตะตาตากินะครับด้านล่างเป็นปูทาราบะที่เชฟเอาไปย่างแล้วก็เอาไปม้วนเป็นสไตล์เป็นมากินะครับส่วนด้านบนจะเป็นยำหอยเชลล์แบบสไตล์ญี่ปุ่นครับเป็นปูทาราบะที่เชฟเอาไปย่างแล้วก็เอาไปแล้วก็เป็นไข่อิกุระครับ enjoy ครับ
ได้เลยครับ โอเคครับเมนูแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังทีเดียวนะฮะต่อไปครับเชฟอันนี้คือตัวอะไรครับเชฟ
เป็นชิราโกะครับอยากให้ลูกค้าได้ทานก่อนและเชฟจะมาบอกที่หลังว่าคืออะไร
เชฟทำอะไรอ่ะเอาไปใส่อะไรอ่ะ
น้ำพอนสึครับผม
น้ำพอนสึนะฮะ อุ้ยอันนี้คืออะไรครับเชฟโอ้
ไนโตรเจนครับเพื่อความสวยงามครับผม
โห สายควันชอบแน่ๆนะฮะ
สายควันนะ
พี่มาลีครับข้างหลังมีควันครับควันหายหัน
เหมาะกับผมมากครับโอ้ยทุกคนยอดอ่ะ
รายการนี้จะเป็นชิโรโกะพอนสึนะฮะด้านบนจอน top เป็นวาซาบิสดมีหอมไทยนะฮะก็เป็นโมเมจินะครับเป็นหัวไชเท้านะฮะ enjoy ครับ
ฟันพุ่งขโมงเลยฮะนี่นะ mix รวมกันอย่างนี้อุ้ย
ใช่ครับแต่ไม่ต้องคนให้เขาแตกนะฮะเอาแบบคนแค่ให้เขาแบบกลิ้งไปในทั่วในพอนสึครับผม
คืออะไรอ่ะ นี่ครับทุกคน เฮ้ยอร่อยอ่ะ
รสชาติจะ creamy creamy มันๆ
creamy มันๆแล้วก็น้ำพอนสึที่นี่อร่อยอ่ะวากิวเข้าด้วยตัวนี้ดีตัวนี้ดีครับ
อันนี้ถ่านไม้ที่เชฟใช้จะเป็นถ่านไม้เนื้อขาวนะฮะเป็นถ่านไม้บินโจตันนะฮะสามารถทานได้นะฮะเชฟจะ burn เอาแค่กลิ่นของไม้เข้าไปในตัวปลานะ
นี่นะครับปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นนะครับทุกคนที่เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับคือการเรียกว่า burn นะฮะโดยการใช้ถ่านมาแล้วฮะ
เป็นถ่านไม้เนื้อขาวครับหรือว่า
ถ่านไม้เนื้อขาว
เป็นถ่านไม้บินโจตัน ครับผมที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ปลาด้านหน้าที่เชฟ burn ไปนะฮะจะเป็นปลาฮามาจินะครับส่วนด้านหลังของปลาฮามาจิจะเป็นเนงิโทโร่นะฮะจะเป็นทูน่า
ครับ ครับ อือหือ
bluefin 3ส่วนจะมาสับรวมกันครับแล้วก็ปรุงซอสด้วยเกลือยูสุครับผมแล้วก็ปัดผิวยูสุไปนิดนึงครับผม enjoy ครับด้านบนจอ
ได้
top เป็นกุหลาบครับแล้วก็เป็นวาซาบิสดครับผม
ทานปลาก่อนนะฮะ นุ่มละลายในปากแล้วก็หอมถ่านครับหอมความถ่านนะลองข้าวตาม อร่อยมากมีความมันความเค็มที่แบบลงตัวมากทุกคนแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยบอกเลยว่าดีนะฮะละลายในปากเลยเว้ยนะครับดีมากทุกคนต่อไปคือเมนูไข่ตุ๋นใช่ไหมฮะ
เป็น ได้ครับเป็นชวนโมชินะฮะอันนี้ก็จะเป็นชวนโมชิด้านบนจอ top เป็นไข่ปลาเมนไตโกะนะครับแล้วก็เป็นกุ้งหวานอาไมบิครับ
นี่ครับ ว้าว
ลองนิดนึงนะฮะ
น่ากินมากทุกคน ดีครับดีอันนี้คือเชฟกำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเผาหนังปลาเพื่อความหอมครับ ในการที่จะเป็นมาไดซูชินะฮะเป็นมาไดที่ถูกเลี้ยงด้วยส้มยูสุนะฮะ
ว้าว
เดี๋ยวรายการนี้ถ้าเกิดลูกค้าเคี้ยวนานๆจะมีกลิ่นส้มออกมาปลายลิ้นนิดนึงครับผม
นี่ครับทุกคนน่ากินมากๆฮะซอสไข่ดองนะฮะเป็นไข่อะไรครับเชฟ
เป็นไข่นกกระทาดองครับ
มาอย่างนี้นะฮะผมเป็นคนญี่ปุ่นวันหนึ่งนะครับมาครับในชื่อร้านก็ JAV นะฮะย่อมาจากไป
JAV
search Google กันเอาเองนะครับ มีกลิ่นส้มความอร่อยอ่ะมันอยู่ตอนที่กินกำลังหมดคำมันจะมีรสชาติแบบ
ใช่ครับ
อูมามิออกมาเล็กๆตอนท้ายๆเลยดีครับอยากให้ลองมากเนื้อปลาก็ละลายคาลิ้นใครที่แบบใช้ลิ้นเก่งๆแล้วไม่ค่อยพักลิ้นมาลองกินที่นี่ได้ใช้ลิ้นเบาๆก็สบายนะครับตามสไตล์ JAV
อันนี้จะเป็นปลาชิมาจิฮะเป็นตระกูลปลาหางเหลืองครับหรือว่า yellowtail นะฮะอันนี้จะเป็นตระกูลเดียวกับปลาฮามาจินะฮะที่ลูกค้าทานไปตอนแรกนะไปครับตัวเล็กกว่าแต่การนี้ texture เขาจะหวานๆกรอบๆนุ่มๆเหมือนกับเยลลี่ครับเพราะเขาเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วมากๆครับรายการนี้และบดจอ top เป็นหอมไทยบดนะฮะจะช่วยดึงรสชาติเขาออกมาได้อย่างชัดเจนครับ
นะขออนุญาตไม่ใช้ตะเกียบนะครับเราเป็นคนญี่ปุ่นวันหนึ่งนี่นะครับใช้2นิ้วนะครับนะจะใช้2นิ้วนี้หรือว่าใช้2นิ้วนี้ก็ได้นะครับ เนื้อเขาอะจะไม่ได้แบบละลายในปากขนาดนั้นกัดแล้วมีมวลกล้ามเนื้อเล็กๆผมก็ชอบนะต่อไปคือเมนูอะไรครับเชฟ
ใช่ครับ อันนี้เป็นกุ้งอากาไอบีครับหรือว่ากุ้งแดงญี่ปุ่นครับ
นี่เป็นเชฟมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทีนี้ก็จะเป็นปีที่8 ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเชฟจะมาฝนไข่ให้นะนี่จะเป็นไข่ปลาคาราซูมินะฮะหมักเกลือกับสาเกไว้นะฮะเดือนหนึ่งนะฮะจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็มีเค็มๆรสชาติเค็มๆมันๆครับ
นะฮะ โอ้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นหัวกุ้งทอดครับครับผมไข่ปลาคาราซูมินะครับญี่ปุ่นเขาจะยกให้เป็นไข่ปลาคาเวียร์ของเขาเลยก็ว่าได้ครับคือเขาจะซื้อไปเป็นของฝากในวันสำคัญขึ้นบ้านใหม่งานแต่งสำหรับญาติผู้ใหญ่ครับ
เข้ามาถึงนะครับทุกคนมีความหวานก่อนเลยแล้วก็อร่อยอ่ะเฮ้ยมันอร่อยกว่ากุ้งทั่วไปอ่ะเดี๋ยวลองหัวบ้างนะฮะหัวนี่กินได้เลยนะครับ มีความมันๆแล้วก็อร่อยอ่ะทุกคนอร่อยเอาง่ายๆว่าอร่อยเฮ้ยต่อไปเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้จะเป็นอากามิซึเกะครับผม
โอ้ทุกคนเนื้อแดงสวยมากอันนี้คืออะไรครับเชฟ
เป็น black truffle สดครับ
Black Truffle สดเลยนะฮะอันนี้เขาแพงมากไหมฮะ
นะฮะ กิโลกรัมละ 90,000 กว่าบาทครับ
กิโลละ 90,000
ใช่ครับณตอนนี้นะฮะจริงๆราคาเขาจะดีดขึ้นดีดลงอยู่ตลอดเวลาครับ
โอ้โห แล้วตอนนี้เชฟดีดขึ้นหรือดีดลงครับ
อันนี้ผมดีดเฉยๆ
ดีด <laughs> นี่ฮะ Black Truffle ฮะ
ที่ไขมันน้อยที่สุดนะครับ
ทูน่า bluefin ส่วนที่ไขมันน้อยที่สุด
ใช่ ใช่ครับจะเป็นส่วนเนื้อแดงนะครับรายการนี้เชฟจะเอาไปแช่ไว้ในซอสซึเกะของทางร้านนะฮะ
เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านที่มีเฉพาะ
ครับใช่ครับ JAV เท่านั้น
โอเค JAV ถ้าใครจะหาชื่อร้านนี่ต้องพิมพ์ในแฟนเพจเนาะเพราะว่าถ้าพิมพ์ใน
ใช่ครับพิมพ์ใน
Google อาจจะไม่เจอร้าน
Google ก็พิมพ์ได้ครับแต่ต้องมีคำว่าโอมากาเสะลงท้ายด้วยครับ
<laughs> แล้วถ้าไม่มีโอมากาเสะอะเชฟ
ก็อาจจะไป
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> ผู้ชายเราน่าจะรู้จักกันดีครับ
เฮ้ยผมไม่รู้
อีตอแหล
<laughs> คือเรียกว่าอร่อยลงตัวมันเป็นส่วนที่ดีที่สุดอะผมว่าส่วนหนึ่งเลยนะผมว่าอร่อยมากเลยอะแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลนี่หอมมากเลยครับทุกคนครับผมได้2คำนะครับเพราะว่าแพรวาไม่ชอบทานเห็ดทรัฟเฟิลนะฮะหอมหอมขึ้นมาเลยอะ อร่อยมากและเมนูนี้นะครับเป็นเมนู signature ของทางร้านด้วยนะครับมาเลยครับ
ต่อจะเป็นชูโทโร่นะฮะจะเป็นทูน่า bluefin นะครับจะเป็นส่วนที่ไขมันกลางนะฮะลองมาจากอากามิครับนี้เดี๋ยวรอเชฟ smoke ให้นะฮะ
เชฟ smoke เชฟจะออกไปสูบบุหรี่แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ลมควันครับลมควัน
ลมควันนะฮะแต่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่จุด burn เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะเชฟ
ใช่ไหมฮะ
มันคล้ายกันมากเลยฮะ
เขาเรียกว่าโจเอ้ยไม่ใช่
<laughs> เริ่มรู้ลึกเลยนะเชฟโอ้
จะเป็นชูโทโร่ smoke ไม้ซากุระนะครับ อันบนจอน top เป็นหอมไทยบดนะฮะเพื่อชูรสชาติเขาออกมาได้อย่างชัดเจน
ความมันจะเยอะกว่าอากามิ ระดับหนึ่งไม่ใช่นิดหนึ่งผมว่าระดับหนึ่งเลยขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งความแข็งของเนื้อปลาพอๆกันแต่มีความมันเพิ่มเข้ามาผมว่าเมนูนี้โอเคนี่ burn เอาก้างอ่อนๆออกไปนะครับอันนี้คืออะไรครับเชฟ
ปลาเมฮิการิครับรายการนี้ร้านโอมากาเสะทั่วไปจะไม่ค่อยเอามาขายครับเพราะเขาจะจับได้แค่ปีละ1ครั้งและระยะการจับของเขาจะแค่ 1-2 เดือนเองครับ
ว้าวน่ากินมากเลยครับนี่ครับตอนนี้เชฟกำลังจะ burn นะครับ
Now burn, baby, burn.
เอามาห่อด้วยสาหร่าย นะครับแล้วก็ on top ด้วยจะเป็นงา7สีนะครับซึ่งแต่ละสีก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปครับ
อุ้ยสวยมาก ลงตัวความมันแล้วก็ความกลมกล่อมอูมามิของสาหร่ายแล้วก็ปลาละลายหายไปเลย
นี่เป็นอูนิครับผมเป็น
ไข่หอยเม่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอูนิสายพันธุ์บราฟุนนะฮะจากโอกาวะครับ
ข้างบนหายนี่เชฟแอบกินหรือเปล่า
ชิมครับผม
เชฟชิมไปแล้วครึ่งนึงกับอะไรครับเชฟอันนี้คืออะไรฮะ
ชิม หมึกหอมญี่ปุ่นครับด้าน
หมึกหอมญี่ปุ่นครับ
ส่วนด้านล่างสุดจะเป็นโนริทอดกรอบครับ
วาซาบิ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะเหมือนหิมะเลยอ่ะ ปลาหมึกหอมญี่ปุ่นดีมาก best combination กับอูนิสุดๆทุกคนแนะนำนะครับคอร์สนี้อูนิดีที่ผมกินมาวันนี้อันนี้ดีสุดสำหรับผมเลยตอนนี้นะครับ โคตรอร่อย
จะเป็นหอยสังญี่ปุ่นครับ
หอยสังญี่ปุ่นโอ้น่ากินมากครับ
รายการนี้เชฟจะเอาหอยสังไปย่างกับสาเกนะครับ
ผมขอยืมไปวางในห้องนอนได้ไหมฮะสวยมากเลยอ่ะเหมือนไอตัวพ่นไอน้ำเลยอ่ะทุกคนสวยมากนี่ครับทุกคนตอนนี้ก็ควันหายหมดแล้วนะครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับอันนี้จะเป็นช็อกโกแลต
ตัวพ่อแอนฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเชฟบอกไม่ใช่นะครับงั้นอันดับแรกนะทุกคนซดน้ำ
ไม่ใช่ครับอันนี้ก็ไม่ใช่
ซดน้ำก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมอันนี้จะทานได้แค่ตรงกลางครับผม
เอาตรงกลางนะครับ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องซดน้ำหรือไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับอ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ครับ
มีความเค็มปลายเล็กๆนะครับของซอสเขานะครับแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมีความกรุบนะครับนิดนึงกรุบๆเด้งๆนะครับเหมือนเอ็นประมาณเนี้ยทุกคนต้องลองต้องลอง
อันนี้จะเป็นของคาวรายการสุดท้ายนะครับผม
มาแล้วครับผม
เป็นข้าวต้มปลาไหลครับ
อุนางิหรืออานาโงะฮะ
เป็นอุนางิครับ
อุนางิอีกนิดนึงเชฟถามให้คนดูรู้เลยอูนางิกับอานาโงะต่างกันยังไงนะฮะ
ครับ ต่างครับอานาโงะจะเป็นปลาไหลน้ำเค็มครับส่วนอุนางิจะเป็นปลาไหลน้ำจืดตัวของเขาจะหนากว่าส่วนอานาโงะอันของเขาจะเยอะกว่าและตัวเขาจะเล็กกว่าอันนี้จะเป็นน้ำจืดครับ
น้ำจืดนะครับนี่นะฮะทุกคนมีบ่อเลี้ยงอยู่หลังร้านนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะเมื่อกี้ยังไม่ครบสูตรครับต้องใส่น้ำด้วยจัดมาครับเชฟนี่อุ้ยน่ากินน่ะมาแล้วครับปลาไหลน้ำจืดนะฮะ อันนี้ย่างมาหรือเปล่าครับเชฟ
ปลาไหลย่างมาแล้วครับ
ปลาไหลย่างมานะครับทุกคนโคตรดีอันนี้คืออะไรนะครับเชฟ
เป็นคัตสึเตระครับเป็นเค้กไข่หวานญี่ปุ่นนะครับ
ไออันนี้ไม่มีในคอร์สเนี่ยครับเชฟ
ไม่มีครับผม
แล้วทำไมเราได้กินนะครับ
อันนี้ผมให้สำหรับคอร์สพิเศษครับผมสำหรับคนพิเศษครับ
เอ้ยเชฟผมเขินนะเนี่ย
ส่วนอันนี้จะเป็นของหวานที่อยู่ในคอร์สนะจะเป็นของหวานรายการสุดท้ายนะฮะ
ได้ครับอันนี้คือไม่มีส่วนผสมของแป้งนะครับเป็นไข่ขาวนะครับทุกคน อร่อยมากเชฟครับเมนูนี้คือเมนูอะไรนะครับเชฟ
ลิงโกะซอเบกีวีครับ
มันคืออะไรอะเหมือน แอปเปิลนำเข้าจากอาโอโมริแล้วก็มีกีวีสีทองแล้วก็มีน้ำผึ้งใช่ไหมฮะอันนี้อร่อยมากทุกคนอันนี้คืออะไรครับเชฟต่อไปครับ
เป็นยูสุมูไรครับอันนี้จะเป็นของหวานของคอร์สใหญ่นะฮะ
ยูสุหมดเลย น่ากินมากทุกคน อุ้ย พรีเมียมมากดีมากอร่อยมากของหวานโคตรดีทุกคนเชฟครับตอนนี้จบคอร์สแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับจบแล้วครับ
จะมีเมนูพิเศษให้ผมเหรอครับเชฟ
ใช่ครับ
เมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยครับแต่พิเศษสำหรับคนพิเศษในวันนี้ครับ
โอ้โหได้ครับเชฟอุ้ยอันนี้คือเมนูอะไรครับเชฟ
เป็นชูโทโร่บินโจตันครับ
ยอดมากๆครับนี่ฮะอันนี้ที่ร้านขายเท่าไหร่ครับเชฟ
450 บาทครับ
450 บาทคำนี้คำเดียวนะฮะ
ครับผม
ว้าว มีเมนูพิเศษอะไรให้ไหมครับสำหรับคนที่ตามมาจากแฟนเพจเรา
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มาแล้วแจ้งบอกว่ามาจากเพจลองดูนะนะครับผมมี complimentary ให้1คำครับ
โอ้โหแบบนี้เลยเชฟจะมีซูชิให้คำหนึ่ง
แต่ไม่บอกว่าคืออะไร ใช่ใช่ครับแต่พรีเมียมแน่นอนครับ
รู้ว่าเป็นอะไรต้อง มาลองเองทุกคนร้านอะไรครับร้าน JAV
Jav Omakase ครับ
อยู่ที่ไหนครับเชฟ
อยู่ที่เอกมัยนะครับระหว่างซอย 10 กับซอย 12 นะครับอยู่ในโครงการ Park Avenue นะครับ
ไปลองดูนะ
ลองดูนะ